สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าว สิพามาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ครับพี่น้อง พามาชมพืชผักสวนครัวผลไม้นะครับ ของอยู่ของกินในโคกหนองนาสวนศิลป์มีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย ครับมื้อนี้ก็พ้อกันยามแลงครับพี่น้อง ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะครับ นี่ โคกหนองนาสวนศิลป์หม่องนี้ก็สิมีนาพี่น้องนี่ มีนา มีหนอง มีหนองน้ำพู้น สระน้ำอยู่ทางพุ้นพี่น้องนะครับ มีป่านะครับ นี่มีป่า เฮาก็ปลูกป่าบนถนนรอบนา ป่านี่ก็ปลูกป่าผสมผสานนะครับ เป็นคันนาทองคำพี่น้อง ทองคำเขียวนี่แหละครับ นี่มีหลากหลายชนิดนะครับ หลายอย่าง บ่ว่าสิเป็นไม้พะยูง ไม้ตะเคียนทอง ไม้มะค่าโมงนะครับ ไม้ประดู่ป่า หมู่นี้ต้นสักครับพี่น้อง นี่ครับ แต่มื้อนี้ก็สิพามาเลาะชมของอยู่ของกินว่าเฮามีหยังแหน่ นี่ แรกๆ เลยก็นี่แหละครับ มะพร้าวน้ำหอมพี่น้อง นี่มะพร้าวน้ำหอม ตอนนี้กำลังใหญ่เลยครับ นี่ ปลูกไว้อยู่นี่ก็ประมาณ 10 ต้นนะครับ พุ้น 10 ต้น ตามริมขอบสระพี่น้อง เฮาก็สิเหลียวเห็นอยู่ นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอม นี่ นอกจากนั้นก็สิมี นี่ครับ รอบสระของเฮามีหยังแหน่พี่น้อง รอบสระนี่ที่เห็นๆ นี่ก็ นี่เขียวๆ เต็มอยู่นี่ครับ ก็เป็นข่าครับพี่น้องนี่ เป็นข่าเด้อพี่น้องนี่ มาขุดเอาเด้อนี่ ผู้ใดอยากกินข่า นี่ครับพุ้นน่ะ รอบสระเลยนะครับ ในสระก็เลี้ยงปลาครับพี่น้อง นี่มีปลาหลากหลาย ปลานิล ปลาตะเพียน ปลายี่สก ปลาใน ปลาค่อ ปลาดุก เข้ามาก็หลายครับ นี่ช่วงนี้น้ำก็ยังเต็มอยู่ เพราะเฮาสูบจากนามาใส่ตอนเกี่ยวข้าว พุ้นครับ มีไผ่ มีไผ่รอบนารอบสระพี่น้อง พุ้น พุ้นครับ ต้นไผ่ซางหม่นกำลังงามเลย ปีนี้ออกหน่อดีๆ พี่น้อง พุ้นเป็นกอ สูงทะเลอทะลาขึ้นไปนะครับ พุ้นอาลาดเลยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแนวไผ่ซางหม่นนะครับ รอบสระเฮา นี่ก็พวกข่านะครับ พวกมะพร้าวน้ำหอม นี่มะพร้าวน้ำหอม อินทผลัม นี่ อินทผลัมนี่ ออกหน่วยให้กินแล้วเด้อพี่น้องนี่ นี่ออกหน่วยให้กินแล้ว ลุงจักรเพาะเมล็ดนะครับ เพาะจากเมล็ด นี่ก็ออกหน่วยได้คือกัน แต่เพิ่นก็สิช้าจักหน่อยนะครับ นอกจากนั้นก็มีมะม่วงนะครับ มะม่วงลุงจักรก็สิปลูกให้หลากหลายสายพันธุ์ นี่ช่วงนี้ก็กำลังออกดอก เห็นบ่พี่น้อง เดือนพฤศจิกานะครับ กลางเดือนพฤศจิกานี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากเฮา เก็บไปนะครับ ปีที่แล้วนี่ออกเต็มเลยพี่น้องนี่ดกยังคักนะครับ แต่เพิ่นก็ติดอยู่บ่หลายปานใดนะครับ แต่ก็พอมีให้ได้กินนะครับ นี่ครับเป็นมะม่วงหลากหลายสายพันธุ์มะม่วงเขียวเสวย มะม่วงมันมะม่วง โอทูอาทูนะครับ ปุ่นเป็นแถวเรียงไล่ไปพี่น้องมะม่วงขายตึกก็มีนะครับ นี่อันนี้ต้นกระท้อนพี่น้องนี่ต้นกระท้อนนะครับนี่ลุงจักเอามาปลูกปีนี้นะครับ นี่กำลังเจริญเติบโต แตกใบแทงยอดออกมาแล้วนะครับ บ่ต้องห่วงครับปีนี้เขามีน้ำหดนะครับน้ำหลายเลยเต็มสระเลยนะครับ นอกจากนั้นไม้ผล นี่ปีนี้ลุงจักก็ปลูก มะยงชิดพี่น้องนี่มะยงชิดบ่แม่นหมักปาง เป็นมะยงชิดนะครับ นี่ก็ซื้อกิ่งพันธุ์เพิ่นมาปลูกทาบกิ่งนะครับ นี่ปลูกไว้ต้นหนึ่งทดลองปลูก ก็ถือว่าได้ผลดีนะครับเดี๋ยวก็สิได้ เอาปุ๋ยเอาหยังมาบำรุงเพิ่นเพิ่งปลูกปีนี้นะครับนี่ปลูกปีนี้ นี่ทางนี้ก็สิเป็น ต้นมะเงาะก็มีครับพี่น้อง นี่เงาะโรงเรียนนี่เงาะโรงเรียนกำลังงามเลยนี่ต้นสูงเคียงข้อแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นเงาะโรงเรียนปลูกไว้ พุ่นทั้งพุ่นเห็นเป็นพุ่มๆอยู่พุ่นก็เป็นต้นเชอรี่พี่น้องต้นเชอรี่พุ่น สิออกหน่วยแล้วนะครับ เริ่มออกดอกแล้วใกล้ได้กินหน่วยแล้วสำหรับต้นเชอรี่นะครับ นี่ส้มโอก็มีครับ นี่ส้มโอก็มีอันนี้ซื้อพันธุ์มา แต่นครนายกนะครับเอามาปลูกไว้ นี่ครับ นี่ก็พามาเบิงมะนาวพี่น้องเห็นบ่ นี่มะนาวนี่หลายโพด นี่ หน่วยกำลังงามเลยนะครับ ต้นเคียงหัวเข่านี่พี่น้องนี่ พุ่นออกติดลูกดกเห็นบ่ พุ่นหน่วยดกล้นแล้วก็มีพุ่นเน่าถิ่มกินบ่ทันนี่พี่น้องเป็นปุ่มอยู่ นี่มะนาวเห็นบ่ นี่ ออกหน่วยหลายยังคัก นี่ครับสำหรับมะนาว นี่ครับนอกจากมะนาวแป้นนะครับแล้วเฮาก็สิมี มะนาวยักษ์พี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นต้นมะนาวยักษ์นะครับ ยักษ์ใหญ่อีหลีครับพี่น้องนี่ครับมะนาวยักษ์หน่วยใหญ่ใหญ่นะครับ นี่ใหญ่กว่ากำปั้นอีกพี่น้องเห็นบ่พุ่น หน่วยเพิ่นนะครับ สำหรับมะนาวยักษ์นี่ลุงจักรสิเทียบให้เบิ่งเห็นบ่ นี่ พุ่นน่ะ นี่ยักษ์ใหญ่จริงๆนะครับ นี่ออกดกติดลูกดกได้กินไปหลายรุ่นหลายรอบแล้วนะครับสำหรับมะนาวยักษ์ เดี๋ยวเฮาก็สิได้ แต่งกิ่งขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ นี่ มะนาวก็มีหลายนะครับ พืชผักสวนครัวอีกพืชผักสวนครัวก็มีพี่น้อง นี่อินทผลัมนี่ต้นนี้ก็ได้กินแล้วนะครับ นี่เพิ่นออกหน่วยแล้วปีที่แล้ว นี่พืชผักสวนครัวอยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นพี่น้องนี่ นี่มีผักกาดผักชีผักหยังก็หว่านลงไปนะครับ หมากพริกหมากเขือนี่ ปลูกลงไปพี่น้องนี่ นี่หน่วยดกดกนี่หมากพริกนะครับ นี่ นะครับมีหลากหลาย กะพยายามสิให้เพิ่นมีหลายๆอย่างนะครับสำหรับ อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์เพราะว่าเฮากะ บ่ใครมีเวลานะครับพี่น้อง นอกจากนั้นนี่ครับก็สิมีฝรั่งกิมจูนะครับ ฝรั่งกิมจูนี่ก็ได้กินหลายรอบแล้วนะครับ นี่กำลังออกดอกก็มีนี่ กำลังแท่งยอดออกดอก นะครับฝรั่งกิมจู มีหมากเขียบมีกล้วยกล้วยก็หลาย นี่เห็นบ่พี่น้องออกหน่วย นี่เดี๋ยวก็สิได้ห่อไปแล้วนะครับ นี่มะเขียบมะเขียบ <laughs> นี่มะเขียบก็มีนะครับ ฝรั่งไส้แดงนะครับหรือหงเป่าสือนะครับ นี่มีอยู่3ต้นหมองนี่ลุงจักรกำลังปลูก นี่ว่าพื้นกล้วยนี่ก็พ่อมีให้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องนี่ให้ได้อยู่ได้กิน นี่กำลังออกเครืองามเลยครับนี่ใกล้สุกแล้วนะครับสำหรับกล้วยน้ำว้านะครับ นี่อันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ก็กำลังสิสุดปี นี่เดี๋ยวก็ได้กินเอาปีไปแกงก็ได้พี่น้องนี่ปีเพิ่นใกล้ได้ตัดแล้วนะครับสุดแล้วละนี่ต้นน้อยๆนี่ต้นพ่อท่วมหัวนี่นะครับ นี่มีหลากหลายลุงจักรก็สิปลูกให้หลากหลาย มีน้อยนา น้อยนาเพชรปากช่องนี่กำลังปลูกนะครับอันนี้กำลังปลูก ละมุดก็มีพี่น้องนี่มาเบิ่งละมุด นี่ ละมุดก็สวยมาเรนะครับนี่กำลังงามเลย นี่ส่วนทางนี้ก็สิเป็นต้นละมุดคือกัน ปลูกไว้ให้หลากหลายนะครับ สำหรับหมากเขียบนี่ช่วงฤดูฝนนี่ก็ได้กินไปหลายแล้วตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาว แต่เพิ่นก็ยังมีให้เฮาได้กินอยู่พี่น้องนี่ ออกหน่วยดกยังคัก นี่เห็นบ่หมากเขียบ นี่มีหลายหน่วยเลยนะครับสำหรับต้นนี่ พุ่นอีกต้นหนึ่งพี่น้อง พุ่น นี่แหละครับปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้องนี่มะยมหมากยมก็มี นี่มะยมเปรี้ยวนะครับ นี่ ฝนก็ตกแล้วเดี๋ยวก็สิได้บำรุงปุ๋ยให้เพิ่น นี่บรรยากาศยามแลงครับมื้อนี้อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์ นี่ก้าวตามศาสตร์พระราชานะครับ ปลูกอยู่ปลูกกิน อยากกินอะไรก็ปลูกอันนั้นนะครับ ก็โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลุงจักพาย่าวก็ขอจบรายการไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ก็พาเที่ยวบ่ทันรอบนะครับ มืดซะก่อนนะครับ ก็ยังมีอีกอยู่ฝั่งหนึ่งบ่ทันได้ไปนะครับ ก็ขอจบรายการไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ